เจอกันในแถวที่สี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราขึ้น เริ่มต้นโซ่สามแล้วนะคะพันหัวเข็มล้วงลง ล้วงลงในกลางตรงนี้แม่อ่อนจะเรียกว่าโซ่แถวกั้นนะคะ เราก็จะลงไปตรงนี้เหมือนเดิมนะคะตลอดแนวตรงนี้จะใส่ที่สองหลักนะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่สอง โซ่สามนะคะทีนี้ในแถวที่หนึ่งสองสามแถวที่สี่นะคะ เราจะใส่ที่โซ่สาม พันหัวเข็ม ตรงนี้ไม่ลงนะคะเราข้ามมาเรามาลงตรงนี้ หนึ่ง สองซ้ำลงไปนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ล้วงลงตรงกลางนี้ หนึ่ง สองนี่นะคะเราจะได้อย่างนี้ในแถวที่สี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วให้เราโซ่ไปที่หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มตรงนี้จะเป็นฐานสับปะรดนะคะเราก็จะ ขยายฐานกันนะคะ ด้วยการ แม่อ่อนบอกว่าไม่มี ไม่มีกิ้มทีนี้เริ่มกิ้มแล้วนะคะ กิ้มแต่ลูกสับปะรดตรงนี้นะคะแล้วก็โซ่กั้นหนึ่งนะคะ ขยายฐานก่อนนะคะขยายฐานสับปะรดก่อน นี่ค่ะ โซ่กั้นหนึ่งนะคะเราจะได้ที่หกหลักเหมือนเดิมค่ะแต่กั้นด้วยโซ่หนึ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆอ่านี่นะคะ ทีนี้ เราก็โซ่สาม หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มมา ล้วงเข้าไปใน กลางหลักหนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะ แล้วโซ่ไปที่หนึ่งสองสาม พันหัวเข็มข้ามมาช่องนี้ไม่ลงมาลงช่องนี้ หนึ่ง สอง พันหัวเข็มล้วงลงตรงกลางนี้อีก หนึ่ง สองนี่นะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ไปที่สาม พันหัวเข็มทีนี้เราก็มาขยายลูกสับปะรดกัน กิ้ม หนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง กิ้มทุกหลักเลยนะคะ โซ่หนึ่ง กิ้มเข้าไป พันหัวเข็มกิ้มหลักนะคะโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม กิ้มหลัก โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อเราได้หกแล้ว เราก็มาโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ล้วงไป หนึ่ง แถวที่สี่นะคะ ข้ามช่องนี้มาช่องนี้ จิ้มหัวหลักนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ออนจะทำให้เสร็จเป็นตัวเลยนะคะในสีเหลืองเนี่ย กะไว้แล้ว <laughs> ไม่รอดแน่นอนค่ะสีเหลือง จะเป็นเสื้อหรือเป็นเรสค่อยว่ากันอีกทีนะคะเพื่อนๆดูหน้างานนะคะ เส้นยี่สิบกำลังสวยนะคะ โดนปรับผ้านุ่มแม่ออนปรับผ้านุ่มไว้หนึ่งคืน โอ้ยนุ่มซะไม่มี <laughs> นี่ค่ะมีเคล็ดลับ เสร็จแล้วแล้วก็โซ่หนึ่งสองสาม มาเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ทีนี้ก็มาจิ้มเอาลูกสับปะรดนะคะ ค่อยๆไปกับแม่ออนนะคะเพื่อนๆ ก็อัดคลิปอยู่ประมาณสาม สามทุ่ม นี่ค่ะ เผื่อพรุ่งนี้ตื่นสายจะได้มีงานส่งนะคะ <laughs> ทำก่อนนะคะ ทำก่อน นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ อ่า มาเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาปิด นี่นะคะ ปิดดึงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ล้วงก่อนนะคะ ล้วงเลื่อนล้วงก่อน ค่ะ ยังไงก็ได้ ให้ขึ้นโซ่ไปอีกสามโซ่ แล้วก็พันหัวเข็มก็ล่วงลงไปนี่นะคะ ที่ปิดที่จอดเราจะทำแบบนี้จนจบงานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวที่ห้านะคะ ทีนี้เราก็มาขึ้นแถวที่ห้ากัน แถวที่ห้าตรงจุดนี้ ใส่โซ่สามเหมือนเดิม มาข้ามนะคะ ตรงนี้ข้าม เราก็มาตรงนี้ ล้วง อ่า ล้วงเข้าไปตรงนี้สองหลัก แล้วก็พันหัวเข็ม มาล้วงตรงนี้สองหลัก ล้วงข้ามนะคะ ล้วงตรงกลางของ ของงานเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ล้วงตรงกลาง ล้วงตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่ห้านี้จะเป็นโซ่ห้านะคะ แล้วก็ เราก็มาล้วง อ่า X ลูกสับปะรด เราจะได้ห่วงลูกสับปะรดที่สี่ห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ล้วง X ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ล้วง X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ล้วง X นี่ค่ะ ล้วง X เข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ในแถวที่ห้าเราจะได้ที่สี่ห่วง อ่า เราไปต่อเลยค่ะ โซ่ห้านะคะ ทีนี้ อ่า พันหัวเข็มมา ล้วงลง ตรงนี้จะเป็นแถวกั้นของเรา อ่า ล้วงเข้าไปสองครั้ง นี่นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มมาล้วงตรงนี้ อ่า ล้วงเข้าไป สองหลักค่ะ พันหัวเข็มมาล้วงติดกันนี่อีกสองหลักนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตรงเชื่อมกลางนี้เราไม่ล้วงนะคะ เราจะล้วงอย่างนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ไปที่สาม สี่ ห้า อ่า เราก็ไปเอ็กลูกสับปะรดกัน หนึ่ง แถวที่ห้าค่ะ สับปะรดจะได้ที่สี่ห่วงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็โซ่ห้า พันหัวเข็มมาล้วง หนึ่งหลัก อ่า สองหลักค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มล้วงอีกหนึ่งหลัก ล้วงอีกหนึ่งหลักเป็นสองหลักอย่างนี้ค่ะ ล้วงฝั่งนี้ ลูกสับปะรดลูกที่สามค่ะ อ่า แถวที่ห้าเรายังได้อยู่ที่สี่หลัก อ่า สี่ห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ไม่มีแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆขอแพทเทิร์นแม่ออนมาไม่มีนะคะ แม่ออนส่วนมากแม่ออนจะแกะลายนะคะ โทรศัพท์เก็บข้อมูลไม่ได้เก็บภาพไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆต้องลบทิ้งตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ สับปะรดลูกสุดท้าย อ่า นี่ค่ะ แล้วเราก็มาโซ่ห้า สาม สี่ ห้า แล้วก็มาปิดงานเรา แล้วก็ X เอาหัวหลักเราเหมือนเดิม เลื่อนผ่านมา แล้วให้เพื่อนๆล้วงเข้าไปดึงลอดผ่านมาก่อนนะคะ แล้วค่อยขึ้นโซ่ไปที่สามโซ่ แล้วก็ลงหลักอีกหนึ่งหลัก นี่ค่ะแถวที่หกนะคะ ต่อจากนี้ ทีนี้ตรงนี้เราได้ที่ห้าแถวแล้วเนาะ เห็นไหมคะ แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเรามาแถวที่หกกันนะคะ